อืมจัดไป มันมากองอยู่ที่นี่นี่เอง
อืม
อืมตัวใหญ่โอ้โลกว่านี่โอ้นึกว่าหายไปไหนหมด ตรงนี้มันลึกไง มันก็เลยมาซ่อนอยู่ตรงนี้
อืมนี่ไง
โอ้กิโลสองโลถึงไหม
โลกว่าโลกว่า
ปลาในครับปลาใน ตัวนี้น่าจะกิโล
เอ่อสี่โล
สี่โล
ไม่ต่ำกว่าสี่โล
อืมเออใส่ลงไปนี่หนักเลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา หกพัน บาท พิกัดอยู่ที่บ้านแม่สวย อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ หกพัน บาทบ่อนี้จะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ อืมตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับ
ก็เลย
เดี๋ยวเราลงจับกันดีกว่า
เนี่ยผมก็เลยราคาซื้อ ผมก็เลยราคาซื้อขาดนี่ไม่กล้าพูดอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ป้าลงจับกันดีกว่า
อ่าเราลง
มีเท่าไหร่เอาแค่นั้นครับผม
หาไล่หนึ่งมา
ปลาที่เห็นตอนนี้แทบจะนับจำนวนได้เลยนะครับ น้อยมาก
อืม
นั่นเตียติ
อย่างนี้แหละ
เอาทับทิมหน่อยทับทิมหน่อย
อืม
น่ายน่ายทับทิมทับทิมอยู่ข้างหน้าแดงๆเลยมาหาพ่อละ
อืมนี่ไง
เออพี่ชายได้ปลาทับทิมแล้วครับ
นี่ไง
โอ้ปลาทับทิมไซส์สวย
โอ้
ไม่ต่ำกว่าครึ่งโล
สวย
น่าจะครึ่งโลแหละ
อืมอืม
ปลานิลปลานิลเออปลาโดด
อุ๊อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยปรากฏปรากฏปรากฏ
อุ๊อะไรวะเนี่ยโอ้ เนาะ
อะไรอ่ะ เออปลาช่อนน้อย
ช่อนตัวเล็ก
สายโลร้อย
ไปที่หลัง อุ้ย
เออปลานิลไซส์สวย
อืม
ล้ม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 
ไม่ไม่ใช่ ทำไมเป็นอย่างนี้
นู่นตัวใหญ่มีข้างหลังนู่น บางคนอาจจะมองว่าทำไมเราซื้อแพงนะครับทำไมไม่ต่อราคา คืออันนี้ต่อแล้วครับ ต่อแบบสุดๆแล้วนะครับ เจ้าของเขาก็ยืนยันแล้วก็มั่นใจว่าปลาของเขามันเยอะจริงเงี้ยครับ แล้วก็ของมันอยู่ในน้ำครับ มันก็พูดไม่ได้ อืม แต่ยังดีที่เขารับปากว่าจะคืนเงินบางส่วนให้นะครับ ถ้าเราขาดทุนนะครับ
อืม
เมื่อคืนเราสูบกันแบบข้ามคืนเลยนะครับ
อืม อืม
เออ นี่ตัวใหญ่ แจมแจม
สวย
แล้วหลานชายก็มานอนเฝ้านะครับ เออปลานิลตัวใหญ่เกือบโล เอ๊ะตัวใหญ่เหรอ โอ้
นั่นแหละ
ไม่ถึงโลนะ เกือบเกือบโล
เกือบเกือบ เฮ้ยถึงอยู่มั้ง
ไม่ถึง
น้ำ โอ้โห โอ้ โห
เออ นี่ ปันในครับ ปันใน
โร
เจ้าหนอง ว้าว นี่ ตัวนี้น่าจะกิโล
เอ่อสี่โล
สี่โล
ไม่ต่ำกว่าสี่โล
อืม เออ ใส่ลงไปนี่หนักเลย สุดยอดครับ สุดยอดในเรื่องของความผิดคาด เออ นั่น
อะไรช่างใหญ่
ปลานิลปลานิลฮะ
ได้ปลาปลาดุกตัวใหญ่ตัวนั้นหรือเปล่า
เอาปลาดุกเหรอ
ปลาดุกรัสเซีย ตัวใหญ่นะใช่ไหม
ด้านล่าง
โอ้
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตรงนี้ก็มีนี่หว่า
เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม
อืมนี่ไง้
โอ กิโล สองโลถึงไหม
โลกว่าโลกว่า
โลกว่า สองโลแหละ
เกือบเกือบสองโลนะ
เออเออโอ้ตรงนี้ก็มีหนึ่งตัว
อืม อ่ะ
ตรงนี้ก็มี
จัดไป
เจ๊เจ๊เจ๊ ปลาดุกปลาดุก
ใช่เมื่อกี้เห็นเหมือนวนอยู่แถวๆนี้ตัวหนึ่งอะ
น่าจะเป็นเนื้อคู่กัน
น่าจะต้องเอาปลาไปเก็บก่อนแหละ
มันจะได้ไม่ต้องตายไง
ชันขนาดนี้ เดี๋ยวพี่ชายกับหลานชายจะเอาปลาไปเก็บก่อนนะครับ
เออ
โอ้ บ่อก็ชันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
วิชาชีพ
ได้อยู่ครับได้อยู่
แล้ว
เอาลุยเลย เพราะว่าน้ำมันซึมเข้ามาเรื่อยๆ
โอ้โห
โอ้ปลาดุกเหรอ
ตัวใหญ่เมื่อกี้เจอ
โอ้ปลานิล
โอ้
โลกว่า
ตรงนี้ก็มี
เดี๋ยวเราจะเอาไปขายที่บ้านนะครับเพราะว่านี่นี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเรียกร้องให้มาขายตัวใหญ่ครับ
นี่ นี่ โอ้โอ้
เดี๋ยวไปขายให้คนในหมู่บ้านได้กินตัวใหญ่ๆนะครับ
อืม อืม
ไซโลไซโลโอ้นั่นโลกว่า
โอ้
อืมจัดไป มันมากองอยู่ที่นี่นี่เอง
อืม
อืมตัวใหญ่โอ้โลกว่านี่ โอ้นึกว่าหายไปไหนหมดตรงนี้มันลึกไงมันก็เลยมาซ่อนอยู่ตรงนี้ จัดไปไฟกระพริบ
อืมนี่ไงนี่ไงปลาดุก
เออนั่น
ปลาดุกตัวใหญ่
ว่าเท่าปลาดุกข้างหลัง
ก็ดูอะไรลงมั้ง
อันตรายนะปลาดุกตัวใหญ่นี่
นี่แต่เจ๊แต่ เจอแต่
ไม่มีครับ
อะไรได้ก็บินเหมือนกันฮะ
โอ้นั่นไงปลาดุกอยู่นั่น นั่นไง
อุ้ย
โอ้ตัวใหญ่
มานี่มานี่
ไซโลไซโล ร้อยโลจะถึงไหม
โน้ยังไงก็ไม่ถึง ที่ว่าแล้วโอ้
ปรากฏตัวใหญ่โอ้ไข่ทั้งนั้นอะ เดี๋ยวน้ำจะเต็มอีกแล้ว
ไปเลย
โอ้ปลาดุก
โอ้
ไซโลครับไซโล
อืม โอ้ ปู
อะไร
ปลานิล
นึกว่าปลาช่อน ปลาช่อนตัวใหญ่นี่ไม่ได้เจอหรอมั้ง
หลุดแล้วเนี่ย
ให้เก็บปูไหม
ปลาดุกหลุดหลุดมาแล้ว
เออนี่ ตัวใหญ่มานี่แล้วครับ
ไม่ได้ซีแล้ว
อือไซโลไซโลจัดไป
ความมิขาเออถ้ามันจมอยู่ในดินมันซ่อนอยู่ในที่โคลน ไม่ค่อยหวาน
เอ๊ะ
อืม
ไม่นี่
อืม
ไม่นี่เนาะ
ไม่ได้เนี่ย อืม หนังไป อืม อืมอืม ไปทางนี้แล้วโอ้
อู้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุก
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่
จะไม่จะดูป่ะ
อ่ะตัวเมื่อไม่ใช่ตัวเมื่อกี้มั้งนี่
ตัวเมื่อกี้ถูกจับไปแล้ว
โอ้ตัวนี้เหมือนจะใหญ่กว่าหน่อยอ่ะ
อืม
เออโลกว่าครับ
อ๋อ
โอ้
ใส่ที่ไหน ช่างใหญ่
ดูดูดู บัตรเรียกมันน่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
มันก็ถึงมันไปดูมันก็มัน
เออระวังโดดออกเออนั่นไง
อืมอืม
กระโดดออกติ๊กติ๊ก
อ๋อ
นี่เรื่องชีวิตกับผม
เอ๊ะเป๊ะแกนั่นหายติ๊กต่อ ติ๊กต่อ
ก็ไปดูดูถึงกัน
โอ้โหนี่ไงปลาช่อน
เอาเหรอ
นี่ไง นี่ไง
โอ้
โอ้แล้วเอาแล้ว
เอาจัดไป
นี่ไง
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
นี่ไง
โอ้ไซโลมั้งนี่ น่าจะถึงอยู่น่าจะถึงอยู่ นั่นโอ้
โอ้สามโล
ไปไหนแล้ว
โอ้ยเหนื่อย ออกไม่ไหวแล้ว
มันเย็นนะพ่อของเรา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ได้แล้วมั้ง เออ
ได้ละได้ละ
ได้แล้วใช่ไหม ไหนโชว์หน่อยดิ
โอ้โห แล้วก็ลุก
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
โอ้เข้าปลาดุกเลยนะ
เออไซโลครับ โลหนึ่งมีแน่นอนตัวนี้
โอ้ลูกกว่านี่ยังไงก็มี
จัดไป
โอ้
มันมาซ่อนอยู่ในโคลนนี่เอง ตรงนี้มันลึก
แต่น่าจะหมดแล้ว
อืม
หาไม่เจอแล้ว
ปลาช่อน
เรามุดรถบ้านได้ยัง
อร่อย อืม
เออปลานิล สายสวย สายไข่ดี
เฮ้ย
ปลาอะไรอ่ะปลาดุก ปลาดุกปลาดุก
ไม่ใช่ปลาดุกไม่ใช่ปลาดุกปลาช่อนมันจะออก
เอ้า อ๋อ ไม่ใช่นุ่น ที่แม่มีปลาดุกอ่ะ
ก็นี่ไง โดดออกมาไง
เออ ที่แม่มีปลาดุกครับ ตัวใหญ่
哎呦，咁重啊！
เออ ได้แล้วจ้า เกือบโล
ขอนิดหน่อย
ไม่โลก็ใกล้เคียง
ยังยัง
ก็ปลาสร้อยอะบ้านบ้านตายหมดละ
โอ้ เอา เอาสอง สองอันเลยเหรอ
ปลากดกิโลเท่าไหร่ หนึ่งร้อย
อะไรนะลุง
ปลากดกิโลเท่าไหร่
แปดสิบพอแล้วครับ อือ สายสวยอยู่
อืมอืม อืม อืม
เออไซโลครับ เกือบเกือบ
你就是
ไม่ใช่ปลาดุก
你什么呀？你嘛，嘛，你这样子。
อืมก็นอนแล้วไม่หนู
你说错了嘛？你要别。
อือ โอ้ปลากดตัวใหญ่ครับ อ้วนเลย อ๋อ อันนี้คือตัวเมื่อกี้เหรอนู่นนู่นอ๋อนั่นปลากดนี่หว่า โอ้ปลากดตัวใหญ่
ปรากฏตัวใหญ่
ปลากดอีกแล้วครับ อืม จัดไป นี่สองตัว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ปลาอย่างล่ำเหลวโลโลละละน่ะปลาค่อย
อือนั่นปลากดไซส์สวย อือแจ่มเลยตัวใหญ่ นั่นแหละใส่ตะกร้า โอ้โดดไปโดดมาปลาสร้อยพวกนี้
ถ้าปลาไหนได้กี่ตัวล่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ซื้อสักตัวว่ะ ตัวเจ้ามันใหญ่เกินนี่
นี่ก็ตัวนั้นตัวเดียวแล้วเนาะ
มีตัวเดียวนะ
มีแล้วกันนี่มีแล้วกัน
มีแล้วอ่ะ
มีครับ โอ้ปลาดุกไซโลออกมาแล้ว
ปลาดุก ปลาช่อน
เฮ้ย ระวังนะปลาดุกพุ่งนี่มีน้ำอ่ะ
เราใส่ใส่นี่เลยปลาดุกอ่ะ
ที่อยู่ไหน พูดอยู่ไหม
ปลาดุกก็ดอก เดี๋ยวส่งกำลังแก่กว่า
ตัวใหญ่ อืม ลองชั่งดูหน่อยครับปลาในตัวนี้ โอ้หกโลหนึ่งขีด ปลาโท
โอ้ยังไม่มา
มันหนักไข่ด้วยเนาะ ไข่มันก็มีเป็นกิโลแล้วมั้งนี่ แล้วแถวนี้เขาขายกันจะได้มั้งครับ ประมาณนี้เนาะ ครับผม โอ้กับแก้มนี่มันจะเสี่ยงเหล้านะก็เสี่ยงอ่ะ พอ เสือ เสือ เสือครับ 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 วันนี้เสือไม่ได้มา